สวัสดีครับพบกับสวนเกษตรครูนิคมชมสวนเอเดน ที่กำแพงเพชรนะครับ ตอนนี้มา อัปเดตกันที่บ้านนะครับในเดือน กรกฎาคมนะครับวันที่ 28 นะครับ ตอนนี้มาดูนะครับพี่ชายเล่าให้ฟังว่าตอนนี้มีทาง ราชการหน่วยงานนะครับได้มาทำการ ลอกคลองนะครับให้มันกว้าง นะครับจากที่ตื้นเขินนะครับ ตอนนี้ก็มาอัปเดตดูนะครับถึงคลอง นะครับนี่ครับเป็นคลอง ที่ขุดลอกให้มันกว้างขึ้นเพื่อให้ทางน้ำนะครับ ได้ระบายได้สะดวกนะครับในการทำการเกษตรก็ จะได้ นะครับได้แหล่งน้ำจาก คลองชลประทานนะครับนี่ครับ มาอัปเดตให้ดูนะครับนี่เป็น ทางนะครับ ที่ เขาขุดมาแล้วก็ทำทางในการสัญจรได้ด้วยนะครับแต่ตรงนี้มาดู ลักษณะของน้ำก็ น่าจะสะดวกดีนะครับตอนแรกเลยในโซนของตรงชายคลองเนี่ยนะครับจะเป็นต้นกระถินยักษ์เต็มไปหมดเลยครับ ดูแล้วรกตามากนะครับตอนนี้ก็ได้ ทาง อบต.หรือเทศบาลตำบลนะครับร่วมกับทาง หน่วยงาน ราชการนะครับของจังหวัดกำแพงเพชรได้มาทำขุดลอก คูคลองนะครับ ในจำนวน 20 กิโลเมตรนะครับ รวมกันทั้งหมดบริเวณแถวๆนี้นะณตำบล ของที่ผมอยู่นะที่นี้ครับที่กำแพงเพชรตอนนี้ก็มาดูรอบๆนะครับ ก็จะเห็นเป็น ลักษณะที่มันเรียบร้อยนะครับ ดูแล้ว สดชื่นนะครับดูแล้วสดชื่นเลยนะครับนี่ครับแต่ ดูตรงนี้แล้วรู้สึก ตรงหน้าบ้านของผมเองนะครับ นี่ครับ พอเขาขุดแล้วก็มาเท แต่ไม่เป็นไรครับ ถือว่ามันเป็นที่ตรงนี้มันเป็นที่ของ ทาง เทศบาลตำบลด้วยนะครับ ไม่ใช่ที่ของเราแต่ว่าเราก็ อาศัยมันเป็นที่ดิน ที่เราใช้ทำกินได้นะครับ แล้วก็นี่ครับ ก็คือมีการถม ดินออกมาเยอะแยะเลยครับ แต่เราก็ค่อยทำ ต่อไปครับว่าค่อยปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆทำไป มัน ก็ดีครับ เรียบร้อยดี เราจะได้มี สถานที่ที่ดูสวยงามและพร้อมที่จะ ตกแต่งไปได้อีกสักระยะเลยครับ โอเคครับก็ขออัปเดตในส่วนของการขุดลอกคูคลองในบริเวณพื้นที่ของ สวนเกษตรครูนิคมชมสวนเอเดนที่กำแพงเพชร ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ